ลงเลยบ่ได้ดอก
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ลูกครัวอีสานน้ำโชคครับมื้อนี้ โรงเรียนบ้านสวนหม่อนนะครับน้ำท่วมครับพี่น้อง น้ำท่วมน้ำท่วม คุณครับแค่ปัง เอาครับ อันนี้ไปบ่ได้ครับทางไปหน้าเนี่ย หืม ครับผม เบิ้งครับพี่น้องน้ำมูไหลหักไหลเนี่ยปูนครับพี่น้อง ไหลตัด ทางเลย โอ้ คุณครับพี่น้อง ลงไปครับพี่ จัดไปครับพี่น้อง เฮ้เฮ้เฮ้ ครับผม อืม เฮ้ยขากลายขากลายครับพี่น้อง เอาแหมาวานไหม ฮะ เช้าได้ปะ โอ้ โหเตี้ย มันอยู่เนี่ยเนี่ย
ไก่กับว่าสน
เฮ้ยหมาจอก เอินคู่ด้วย
โอ้
โอ้
โอ้โหยัง ยังได้ก็ถามว่าดียังได้ไอ้
อยากอายครูแม่ม แห้งครับพี่น้องลองดูเออน้ำท่วมครับครับ สุดยอดครับพี่น้อง น้ำท่วมมันสุนม่อน เอ่อ วันที่วันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายนสอง ห้าหกห้านะครับ
พอลองไปดูบานยาเบิ้ง
สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
พาน้ำโชคที่เมืองน้ำครับ
พอลองไปดูบ้านยาเบิ้งตอนนี้อาการเป็นจังไรหรอเอาบ่พอ
บ้านย่านะจัดไป
แม่เอา ตอนนี้เป็นอย่างเพิ่นก็ได้อยู่อะครับ
โอ้ยลุงลุงวางลุงวางน้ำท่วมเฮียน นี่ครับโอ้ยยืนขึ้นฮอดพุ่น อันนี้ขึ้นฮอดนี่ จัดไปพี่น้อง เขาเข้าเส้นนี่ว่าไดเขาต้องเข้าเส้นนี่ นี่ครับพี่น้องหาขี่รถชมน้ำครับ นี่ยังว่าท่านได้ยืงขึ้นยืงขึ้นนี่ครับมือแรงน้ำท่านได้มาครับ
พอลองไปทางพี่ว่า
น้ำกำลังมาครับ
มันจะเกิดยังคือกันนะ
นี่เขาต้องไปทางลัดทางโคก เพื่อนเบิ่งยาเด้อ น้ำจะมาท่วมยาดิ
อะไรหน้าบ้านจ้า
โอ้สอดสร้อยหายาสีกับผู้ดีเด้อวะเนี่ย
ฟังพระเล่นเพน
แพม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 โอ้ยบ่ทันได้ขึ้นปานนั้นดอก นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยพอ
ป้าป้าไปลองเรือป่ะเฮ้า ครับ หนุ่ม บรุษละครับสามสิบ เอาครับพี่น้องโอ้ยฝนลงเม็ดแล้ว
แม่นแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ย
วันยาวจะพอ
อันไหนก่อนครับ ครับผม เอา <laughs> บ่พ่อบ่ครับ อันนี้วัดสะเกตนะครับบ้านสวนหม่อน อากาว นี่เลยน้ำวะ โอ้กำลังเข้าวัดครับ คักปานยัง คนครับพี่น้อง
พอแล้วขอไปดู
โอ้ยไปบ่ได้ไปบ่ได้
เป็นอย่าง
เว้ยน้ำสิท่วมหำโมเดี๋ยว ตอนนี้ฝนกำลังลิ่นนี่ครับพี่น้องขันตกมาเมื่อแรกนี่บ่ต้องเบิ่งครับท่วมเมืดบ้าน ท่วมเมืดทุกซอยให้เบิ่งรวด เฮ้ยสวัสดีจ้ะ คัก เอาครับวันนี้ก็สิได้เข้าบ้านไปหาเห็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง เกิดพาขี่รถเบิ่งน้ำเบิ่งใน
แรกเลย
โอ้ยหอดพวกเสาไฟแล้วพุ่นล่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นล่ะ แค่ปัง
มาสอน
เพื่อ ไปแล้ว กลับบ้านไปทำกับข้าวกินกัน มื้อนี้กินหยังครับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอีกก็น่าวะ พี่แซ่บเลย ครับพี่น้อง เฮ้ยน้ำแม่ เฮ้ยน้ำแม่ คักปานหยัง ไม่เล่นน้ำดีแท้ เฮ้ยเหมือนครับพี่น้อง คือน้ำ ครับ ครับ ครับผม โอ้ย สวมสุหมองสุบอนครับพี่น้อง จำ
ตอนแรกเลย ถ้าจะตื่นมาท่วมบ้านเอาแนว
ท่วมแท้แล้วมื้ออื่นน่ะ โอ้พูดอ่ะมันโอ้มันดันขึ้นว่าพี่ว่าตัวเนี่ย เอาแค่นี้แหละครับ โอ้ยมืดครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ